สวัสดีค่ะ Right, you go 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 go
Haha.
go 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 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาเบิงไฟเด้อค่ะมื้อนี้พามาเบิงไฟ เดี๋ยวพี่อิงสิพาไปเบิงไฟรอบๆในอันเมืองริงวูดค่ะเว้าแบบเสียงเยินๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าได้น้ำได้น้ำทิพย์ไปสองแก้วแล้ว ก็เลยสิเว้าเสียงเยินๆจักหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวพี่อิงสิพาไปย่างเบิงไฟในเมืองริงวูดเนาะค่ะเนาะอันตรงที่พี่อ่าพี่น้องเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นคล้ายๆกับสำนักงานเทศบาลในริงวูดเด้อพี่อิงสิให้เห็นผู้คนที่ย่างไปย่างมาเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะนะคะย่างไปย่างมาอยู่ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ค่ำเด้อพี่น้อง แต่ว่าอากาศมันมืดมันเย็นแล้วเนาะเดี๋ยวจั่งใดพี่อิงสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งในเมืองริงวูดต่อไปค่ะ บรรยากาศในช่วงประมาณสี่โมงแลงของเมืองริงวูดเด้อพี่น้อง เขาก็สิประดับประดาด้วยไฟนะคะมื้อนี้พามา เข้ามาใน town ค่ะ เข้ามาในเมืองริงวูดนะคะ อ่านี่ก็เป็นร้านกาแฟเนาะค่ะเนาะร้านขายของต่างๆ เขาก็สิประดับประดาด้วยไฟแสงสีพี่น้อง ในช่วงนี้ก็สิเป็นในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ก็สิเริ่มไปตั้งแต่อ่าต้นเดือนนะคะ ก็สิประดับประดาไฟเนาะพี่น้องเนาะพามาเบิ่งไฟเบิ่งหยังเขาประดับประดาร้านนะคะร้านค้าต่างๆ พี่น้องค่ะ งามงามยังบ่ทันได้มืดเดะนี่ยังหากะสี่โมงแลงเด้อพี่น้องนี่ ช่วงสี่โมงแลงค่ะ พี่อิงก็พามาเบิ่งมื้อนี้พี่อิงออกมาดื่มกับเพื่อนๆค่ะ อันนี้ช่วงตรงนี้เป็นยังบ่แม่น High High Street นะคะ ยังไม่ใช่ High Street แต่ว่าเป็นอ่าในส่วนหนึ่งของเมืองค่ะนะคะก็พามาเบิ่งเนาะร้านขายของต่างๆ ประดับประดาด้วยไฟเนาะพี่น้องเนาะด้วยไฟต่างๆนะคะพี่อิงก็สิพาเบิ่งนะพี่น้อง อันนี้โอ้ยเซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่นั่นน่ะร้านที่พี่อิงมาซื้อซื้อเสื้อผ้าบ่อยๆ <laughs> พามาเบิ่งค่ะนะคะ ย่างกันยาวๆพี่น้องค่ะย่างกันยาวๆให้เบิ่งเมืองต่างๆนะคะ พี่อิงก็มากับเพื่อน เพื่อนสาวพี่อิงนะคะ อันนี้เป็นเป็นช่วงที่อ่าอยู่ใน town อยู่นะคะ ยังบ่อันยังบ่ไป High Street เดี๋ยวพี่อิงสิไปถ่ายช่วง High Street ให้เบิ่งเนาะเนี่ยลานหลวง เมืองริงวูดนี่สิเป็นเมืองน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องบ่เป็นเมืองใหญ่นะคะ เป็นเมืองน้อยๆแต่ว่าก็สงบสวยงามค่ะนะคะ ผู้คนก็อัธยาศัยดีนะคะก็เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อพี่อิงก็อั่นพาเพื่อนๆออกมายามแลงปกตินะพี่อิงบ่ค่อยได้ออกไปไสค่ะสิอยู่แต่บ้าน แต่มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆออกมานะคะ เพื่อนอันนัดเพื่อนๆมาดื่มกันนะคะ ก็เลยว่า เออ มีโอกาสได้มาถ่ายอ่าภาพถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะคะก็นี่แหละค่ะนะคะ บรรยากาศของเมืองริงวูดเมืองที่พี่อิงอยู่ เมืองน้อยๆบ่เป็นเมืองใหญ่นะคะ เมืองน้อยๆเล็กๆ ผู้คนอัธยาศัยดีค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งที่พี่อิงมาประจำนะคะ มาบ่อยๆร้านอาหาร มาดื่มกาแฟส่วนมากพี่อิงก็สิมามาดื่มกาแฟค่ะนะคะอันนั้นก็เป็นช้อปปิ้งช้อปปิ้งอัน Waitrose นะคะ แล้วก็ร้านขายเสื้อผ้าก็มีบ่กี่ร้านค่ะ ที่เป็นร้านประจำอย่างร้านฮอปร้านร้านนี้ก็เป็นร้านประจำที่พี่อิงมาซื้อเสื้อผ้า ส่วนมากนะเสื้อผ้าสิแบบคอลเลกชันมันสิเป็นแบบของคนสูงอายุหน่อยจั่งซี้นะเราก็มาซื้อแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ล่ะค่ะ วนเวียนให้เบิ่งเนาะเสื้อผ้าส่วนใหญ่ก็สิเป็นของคนที่สูงอายุอะนะว่าซั่นเถาะจั่งวัยพี่อิงซี้น่ะนะคะอ้าวก็ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องคะให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะอ่าคนที่เอ่อเป็นคนไทยก็บ่ค่อยได้เจอกันปานใดเดะพี่น้อง มาอยู่ในอั่นนี่พี่อิงบ่ค่อยได้เจอคนไทยปานใดค่ะบ่ค่อยได้เจอหมู่เดะอยากเจอหมู่คนไทยนำกัน แต่ว่าบ่ค่อยได้เจอเขาปานใดก็เอาย่างไปเรื่อยๆค่ะ สถาปัตยกรรมก็เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศรอบๆเมืองนะคะ อัน <coughs> ร้านนี้เป็น เป็นจากร้านเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เขาเปลี่ยนมาเป็นร้านอาหารเนาะเป็นร้านอาหารใหม่นะคะ จากเฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวพี่อิงก็ <laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อนถามเราว่า เออ เธอสิหยุดเฮ็ดคลิปตอนไหนว่าซั่นเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวไปต่อกันนะ ไป High Street จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้สิมาเบิ่งว่าสิต้องขยับรถบ่นะคะก็บ่ต้องขยับละจอดไว้หม้องนั้นล่ะค่ะ <laughs> บ่ต้องได้ขยับมันแล้ว อ้าว เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง ต่อๆกันนะพี่น้อง เดี๋ยว อันพี่อิงพามาเบิ่งนะคะ ความสวยงามของเมืองริงวูดก่อนมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งในอัน High Street กันต่อนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่ระหว่างร้านที่พี่อิงสิเข้าไปนั่งดื่มกับเพื่อนๆเด้อค่ะเนี่ย คือร้านนี้เด้อค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่อิงสิไปเก็บบรรยากาศใน High Street นะคะ ของอันนี้เป็นร้านประจำที่พี่อิงเคยมาเนาะ นี่ร้านประจำที่พี่อิงเคยมาค่ะ นะคะ เป็นร้านประจำ
โต๊ะเรามีคนนั่งแล้ว
แต่ว่าบ่เป็นหยัง <laughs> บ่เป็นหยัง แต่พี่อิงสิมาเก็บบรรยากาศใน High Street ให้เพื่อนๆได้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นเมืองของริงวูด ช่วงนี้เขาก็ประดับประดาด้วยไฟต่างๆนะคะ ไฟสวยงามพี่น้อง อันตรงที่เห็นอยู่นั่นเป็นสำนักงานทนายความค่ะ นะคะ สำนักงานทนายความ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นร้านขายปืน คือเมืองริงวูดเนี่ยมันบ่เป็นเมืองบ่ค่อยใหญ่ล่ะค่ะ อันนี้ก็ร้านอาหารอินเดียนี่ มันเป็นเมืองบ่ใหญ่พี่น้อง ผู้คนก็สิค่อยรู้จักกันพอสมควรนะคะ อย่างพี่อิง พี่อิงก็มีกลุ่มของเพื่อนของแฟน ของเพื่อนของแฟนของแฟนพี่น่ะ ว่าซั่นเถาะ ก็สิมีกลุ่มที่รู้จักกันกับ อ่า เข้ามาใน town เขาก็ say hi อิงกี้จั่งซี้นะ เขาก็รู้จักกันเนาะค่ะ เมืองริงวูดก็สิมีโบสถ์อยู่โบสถ์หนึ่งโบสถ์เดียวนะคะ เนี่ยให้มาเบิ่งเขาประดับประดาไฟฟ้า ไฟต่างๆช่วงเนี้ยพี่อิงมักหน้าหนาวญ้อนหยัง เพราะว่าเขาประดับไฟสวยนะคะ เขาประดับไฟฟ้าสวยนี่พี่น้องเอ้ย ในช่วง December นี่สวยค่ะ นี่แหละค่ะ <coughs> ขอโทษขออภัย สวยงามบ่พี่น้อง สวยงามเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ พี่หญิงจังอยากมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามบ่นี่เป็น High Street นะคะ อันตรงเนี้ยเป็น High Street ตอนกลางวันนั่นเขาสิมีอัน ถ้าวันพุธเนาะ เขาสิมีอันตลาดนัด ถ้าวันพุธเขาจะมีตลาดนัด บัดทีนี้แต่ว่า อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นวันธรรมดาก็บ่มีตลาดนัดค่ะ ก็สิเป็นที่จอดรถอิหยังนู่นนั่นนี่ได้นะคะ ร้านค้าร้านรวงก็ปิดไปหลายอยู่พี่น้องนะคะ อันแต่ก่อนพี่อิงมาเนี่ยร้าน ร้านค้าอยู่ใน อ่า High Street เนี่ยสิเปิดทุกร้าน เดี๋ยวนี้ปิดพี่น้องค่ะ เบิ่งร้านใดละ อัน อันนั้นก็ปิด อันนี้ก็ปิด ส่วนมากก็สิเปลี่ยนมาเป็น charity shop เด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่อิงขอถ่ายให้พี่น้องเบิ่งความงามของไฟเนาะค่ะเนาะ จักจักนาทีแล้วข้อยบ่รู้ละ อืม พู้นนะพี่น้องค่ะ งาม พี่อิงอยาก ยังอยากออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยความงามของไฟฟ้าที่เขาประดับ อ่า ในหมู่ อันในร้านในหยังซี้ร้านรวงซี้น่ะค่ะ นะคะ พี่อิงว่าตอนเนี้ยอยู่เมืองไทยเขาก็ในเมืองใหญ่ๆเขาก็สิเฮ็ดแบบนี้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้น อุ้ยรถ อุ้ยเสียงรถวูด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 อุ้ยม่วน อืมยายอิงเจ้าได้ไปสอง สอง สองไพ่แล้วนี่เจ้าโอเคบ่ยายอิง <laughs> เฮ้ยม่วนค่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ความสนุกสนานนะคะมื้อนี้มาเอาความรื่นเริงบันเทิงใจ อันนี้ก็เป็น เป็นผับ ผับนี่หมายความว่าเขาขายเหล้าเนาะ ขายอาหารเครื่องดื่มดอกค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ขายอาหารเครื่องดื่ม อันตรงนี้เป็นอัน cinema นะคะ เมื่อก่อนมันเป็น cinema เด้อเด้อนี่เด้อ เป็น cinema ตอนนี้มันปิด ปิดไปแล้วไม่มีนะคะ อืม รถก็บ่พลุกพล่านหลายเพราะมันเป็นเมืองเล็กๆค่ะพี่น้องคะ เป็นเมืองเล็กๆ อันเมืองริงวูดนี่เป็นเมืองเล็กมากๆนะคะ แต่ว่าพี่หญิงมักตรงไหนพี่หญิงมักตรงที่ว่า อ่า มันเป็นเมืองเล็กๆแล้วมันคนมันบ่พลุกพล่านน่ะค่ะนะคะก็ความสงบมันบ่พลุกพล่านหลาย พี่หญิงก็เลยมักหม้องนี้ สถาปัตยกรรมต่างๆ เนาะให้พาเพื่อนๆมาเบิ่งนะคะมื้อนี้ท่องราตรีกับยายอิงพู้นเดะ ตอนนี้แค่บ่ทันได้ค่ำนะคะ สี่โมงกว่าๆนะคะก็ขอถ่ายเก็บภาพสวยๆยาวๆนะคะ มาให้เพื่อนดู เพื่อนๆดู เก็บภาพยาวๆล่ะค่ะ อันนี้คือ อ่า จากตอนกลางวัน อุ้ยหนาว เย็นเยือกเลยค่ะ ตอนนี้ เย็นเยือกเอาเอาเป็นว่าพี่อิงขอเก็บภาพเพื่อนกับเพื่อนๆไว้ ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เนาะเก็บภาพไว้ให้เพื่อนๆในเบิ่งบรรยากาศสวยๆงามๆค่ะ เดี๋ยวยายอิงก็สิขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้ออ่านี่แหละค่ะ นี่เป็น High Street ของริงวูดนะคะ เดี๋ยวพี่อิงขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ โอ้ยยายอิงหนาวคักหนาวแน่แล้ว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า